โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ขอลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ขอลงจากเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถอิสระธรรมดาครับขบวนที่426รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีตลอดปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ มีผู้โดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ทางสถานีแสดงผลรถออกจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์แล้วนะครับออกจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์รับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านหนองตาลสถานีบ้านแสลงพันธ์สถานีพระเมรุชัยสถานีลำปลายมาศเป็นสถานีต่อไปครับ
เอาแยกนะ
เหมือนเดิม เดี๋ยวมาเดี๋ยวผม ไก่ปูอัด50 บาทเหรอ เอาพริกเผานะครับ
กินเลย อืม เอา อะไรนะ ลูกชิ้นนั่งกินแล้วเป็นลูกชิ้นนั่งกินนะ
บอกลูกชิ้นนั่งกินนะ ลูกชิ้นนั่งกิน
กี่ไม้วะเนี่ย30กว่าไม้ได้มั้ง
อืม